หาแป้ง ไม่พอใจเลย กินปลาไปด้วยหางนกยูงอะ มาครับหมาจับปลากินครับ ค่าอาหาร พอใจยัง กินไปปลาเนาะหางนกยูงอ่ะ จับปลากินไปเลย ข้าวเย็นไม่ต้องกินละ กินไปกินปลาไปไม่ต้องลุกนอนอย่างนั้นแหละ นอนอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องลุก กินไปเลยปลา แช่ไปเลยไม่ต้องลุกนะ เอาที่สบายใจเลยแป้ง ออกได้ยัง ออกมา ลุกมา ออกมายังอีก แป้ง ไปออกไป ออกไป ออกไป ออกพอแล้วไป